ว้าว วันนี้คนเยอะมากครับพี่น้องด้วยนะครับ เต็มนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดสวนจตุจักรครับ โอ้โห นี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวชมนะครับ มาย่างเที่ยวชมว่าตรงนี้จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห
Pilihan
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา 45 นาทีครับ วันนี้ก็คือวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับ อ๋อ นี่ครับ เยอะจริงๆ ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่บ่าวนัทมาเที่ยวเนาะ คิดว่าวันนี้เยอะที่สุดครับ ตั้งแต่มาเที่ยวที่จตุจักรครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ เต็มนะครับ โอ้โห มาอย่างเยอะนะครับ นี่ครับ ยาวฮอดพู้นพี่น้องนะครับ ป๊าด นี่ครับ เยอะจริงๆ ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ป๊าด ยาวฮอดพู้นครับ วันนี้เยอะมากครับ มาเที่ยวซื้อของครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เป็นฝรั่งมาเที่ยวครับ ก็มีปะปนเดียวนะพี่น้อง ก็ทั้งคนไทยนะครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ โอ้โห อย่างเยอะเลยครับ นี่ครับ ตามตรอกซอกซอยก็เต็มครับพี่น้อง ตามซอยนะครับ หม่องนี้เพิ่นก็แบ่งเป็นโซนเนาะพี่น้อง แล้วก็แบ่งเป็นซอยครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ โอ้โห นี่ครับ <laughs> เป็นหนูน้อยชาวต่างชาติครับ <laughs> เบื้องหน้าตาแล้วก็มีคนทุกเชื้อชาตินะครับ มาเที่ยวนะครับ มาหาซื้อของครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาซื้อแว่นตาครับ
น่ารักอ่ะ
โอ้โห วันนี้เยอะมากครับ ตั้งแต่บ่าวนัดมาเที่ยวนะครับ คิดว่าวันนี้เยอะที่สุดครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจว่าจะย่างหนึ่งรอบครับพี่น้อง จะพาพี่น้อง FC ย่างชมนะครับ หนึ่งรอบนะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายกระเป๋าครับ ร้านขายเคสโทรศัพท์ครับพี่น้อง นี่ครับ
ไอตัวที่เหลือ
ร้านขายเสื้อผ้า ราคาถูกมากครับ 80 บาท 100 บาทครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> เป็นฝรั่งมาซื้อเสื้อผ้าครับ บางคนก็เอาหมามาย่างเล่นเนาะ วันนี้เยอะจริงๆ ครับ แสดงว่าเพิ่นก็ชอบมาช่วงค่ำนะพี่น้อง ช่วง 5 โมงแลงกว่าๆ นี่ครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนเนาะ ตอนนี้ก็อากาศดีครับ ไม่ร้อนครับ ตอน 5 โมงแลงกว่าๆ นี่ครับ เป็นสาวชาวต่างชาติครับ เบิ่งหน้าตาแล้ว คล้ายชาวจีนชาวเกาหลีนะพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ <laughs> เป็นหนุ่มฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ เป็นสาวฝรั่ง <laughs> หนูน้อยฝรั่ง <laughs> วันนี้ชาวต่างชาติเยอะนะครับ วันนี้ เยอะกว่าทุกครั้งที่ผมเคยมานะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้อง นี่ครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ เป็นร้านขายรองเท้าครับ ราคา 150 บาทครับ ร้านนี้ชาวต่างชาติชอบมามากครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ฝรั่งครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นเนาะพี่น้อง ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ และก็ช่วงนี้ก็มีงานกาชาดที่สวนลุมเนาะ คนก็หลั่งไหลมานะครับ มาเที่ยวหม่องนี้แล้วเพิ่นก็จะไปเที่ยวต่อครับ ไปเที่ยวงานกาชาดต่อนะครับ ที่สวนลุมพินีนะครับ เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวสวยๆงามๆครับ ราคาก็ถูกมากครับพี่น้องเสื้อผ้านี่ครับ ทั้งรองเท้านะครับ เพื่อมาเที่ยวเมืองไทย ก็ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะนะครับมาซื้อที่เมืองไทยก็ได้นะครับ เสื้อผ้าถูกมากครับ ทั้งถูกทั้งสวยเนาะ ร้านขายเสื้อยืดครับ2 ตัว 100 1 ตัว 65 บาท ถูกมากครับพี่น้องเอ้ย ว้าว ด้านนี้เพิ่นเปิดไฟครับสวยงามมากครับมุมนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็เอาไฟมาตกแต่งเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ เป็นหนุ่มสาวชาวฝรั่งครับ ร้านขายน้ำผลไม้ครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ วันนี้มาเยอะมากครับชาวต่างชาตินะครับ ทั้งชาวฝรั่งทั้งชาวเอเชียนะครับ ด้านนี้ก็ร้านขายกระเป๋าครับ โอ้โหร้านนี้ขายดีมากครับร้านขายกระเป๋าครับ อันนี้เบื้องหน้าตาแล้วขายสาว เกาหลีสาวญี่ปุ่น โอ้โห เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับ เต็มนะครับ ว้าว มุมนี้สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ มุมนี้ครับ สวยงามมากครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นตึกแดงครับ เป็นตึกแดง นี่ครับ ร้านขาย อันนี้เป็นร้านขายรองเท้าเนาะ ร้านขายรองเท้า ร้านขายเกิบครับ ด้านนี้เป็นโซนร้านอาหารครับ เป็นสตรีทฟู้ดครับ หม่องนี้ชาวต่างชาติชอบมามากครับ เป็นโซนขายอาหารครับพี่น้อง บ่าวนัทข้องใจเรื่องไม้กันสั่น เริ่มมีอาการพี่น้องเอ้ยนะครับ เริ่มสั่นดึดๆ ครับ ว้าว ร้านขายน้ำผลไม้ ร้านขายไอศกรีมมะพร้าวครับ นั่งเต็มนะครับ โอ้โห หน้าตาเพิ่นก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มานั่งกินข้าวครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ เต็มนะครับ โซนนี้เป็นสตรีทฟู้ดครับ
จะดูอีกรอบไหม
ร้านหมึกย่างครับ ร้านไก่วิงแซ่บ ป๊าด มุมนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เยอะมากครับ ยาวฮอดปู๊นครับ ป๊าด เยอะจริงๆ ครับ ด้านนี้ครับ โอ้โห ป๊าดติโธ่ มุมนี้ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้อง ด้านนี้ครับ ร้องเพลงเสียงดังมากครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องรีบเดินหนีครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นร้องเพลงเสียงดังครับ โอ้โห นี่ครับ เต็มนะครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ กะเบิ่งแล้วกะเคิ่งต่อเคิ่งนะพี่น้อง ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ หรือว่าชาวต่างชาติอาจจะเยอะกว่านะครับ โอ้โห ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ ถ้าเผื่อจะมาหาซื้อเสื้อผ้าเนาะ มาหาซื้อของนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าราคาก็ถูกนะครับพี่น้อง ข้าวของราคาถูกมากครับ เพราะว่าเสื้อผ้าตัวหนึ่งก็ราคา 80 บาทนะครับ 80 บาท 100 บาทนะครับ เอาเงินมา 400-500 ก็มาซื้อได้เลยครับ เสื้อผ้าครับ การนี้ก็ชาวต่างชาติครับ เยอะจริงๆ ครับ รอบนี้ครับ
แต่ไม่รู้จะกินอะไร
ด้านนี้ก็เป็นมิกจตุจักรครับ เป็นห้างมิกครับ ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆ วันนี้ เยอะมากครับ ย่างรอบนึงก็คิดว่าน่าจะเกือบ2 กิโลเนาะพี่น้องก็ถือว่า มาย่างออกกำลังกายเนาะนะครับ มาเดินหนึ่งรอบก็2 กิโลเนาะ ถือว่ามาออกกำลังกายครับแล้วก็ มาชมภาพบรรยากาศนะครับ มาชมว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายส่ำเลยนะครับหรือว่าเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เต็มนะครับ แต่คลิปนี้ วันนี้อาจจะลงไม่ทันนะครับพี่น้องเพราะว่า ก็ต้องเอาไปตรวจสอบเพลงเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงดังนะครับ ก็อาจจะมีลิขสิทธิ์เนาะ ดังนั้นคลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้ก็คือวันที่10เนาะ วันอาทิตย์ครับ10 ธันวาคมพ.ศ. 2566นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:58 นาทีครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ เป็นชาวฝรั่งครับ ย่างรอบนึงก็ใช้เวลาไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ด้านขวามือก็เป็นร้านอาหารครับ ร้านนี้ชาวต่างชาติชอบมานั่งมากครับเต็มนะครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆครับ ว้าว ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับรวมทั้งชาวเอเชียนะครับเต็มนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง <laughs> เยอะมากครับร้านนี้ครับ ร้านนี้ก็ขายเสื้อผ้าครับ ราคา100 บาทครับราคา150 บาท120 บาทครับ ถูกเด้ครับพี่น้องถูกมากครับ
จริงว่ะ
นี่ครับ ร้านขายหมวกครับขายเกิบขายกระเป๋าครับ ร้านขายกระเป๋าครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับกระเป๋านี่ครับ โอ้โห นี่ครับ คนเยอะจริงๆ พี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ ว้าว วันนี้ก็แค่พาพี่น้องมาชมนะครับ มาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ คลิปนี้การบรรยายก็อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญนะครับ ขอเชิญเข้ามาเที่ยวนะครับ ขอเชิญพาแฟนมานะครับ มาหาซื้อเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็มาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ถ้าเผื่อชอบเจอก็ขอฝากด้วยเด้อครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้อง มาครบหนึ่งรอบแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Welcome to Thailand นะครับ